โอเคครับตามสุดครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมหน้า5วันนี้อ๋อเสียงอะไรดังอีกแล้วเนี่ยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมจะมาขุดนะครับผมจะมาเดี๋ยวแป๊บตรงผมมันแหว่งๆผมจะมาใช้เบ็ด3หัวในการขุดแบบให้มันได้เลยนะครับผมอยากรู้จริงๆเลยว่าประสิทธิภาพของเบ็ด3หัวเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับผมต้องไปหาของก่อนนะครับเนื่องจากผมไม่มีคุณผู้ชมจะได้รู้ไปเลยครับว่าของมันเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับจะได้รู้ไปเลยเดี๋ยวทำไมราคามันลงอย่างนี้วะเบ็ด3หัวไหนจ๊ะมันจะมีขายไหมล่ะประเด็นคือมันจะมีขายไหมประเด็นคือมันจะมีขายไหมล่ะนั่นแหละมันยังจะมีขายไหมเดี๋ยวผมลองไปหาสัก C1 ดูก่อนนะครับเผื่อ C1 มันยังพอมีอยู่บ้างมันยังพอมีอยู่บ้างนะครับว่าการที่เบ็ดเอามาขาย <coughs> คุณผู้ชมตรงๆนะครับผมพยายามหาแล้วครับแต่มันหาไม่ได้จริงๆนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมซื้อเป็น ของแคสดีกว่านะครับเพิ่มการไม่เสียเวลามัน 5,900 นะครับ 5,900 ก็ประมาณ50กว่าบาทนะครับก็ประมาณ50บาทไม่เกิน60นะครับผมนะโอเคผมซื้อมาหนึ่งอันเลยให้คุณผู้ชมเห็นไปเลยนะครับผมนะโอเคอุตส่าห์ไปเอาเข้ามาเลยนะเนี่ยนะครับมาเดี๋ยวเราจะมารู้เลยดีกว่านะครับว่าเบ็ดเนี่ย3หัวเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะมีการเปรียบเทียบแน่นอนระหว่างเบ็ด3หัวเบ็ด1หัวและเบ็ด2หัวมันจะดีขนาดไหนผมอยากจะรู้จังเลยผมขออนุญาตไปที่ขุดประจำของผมแล้วกันนะครับซึ่งผมจะขุดประจำผมจะขุดตรงนี้นะครับผมจะขุดตรงนี้นะครับดักต้นแม่น้ำไง ดักต้นทางเขาเรียกดักต้นทางนะครับอยากจะรู้จังเลยว่าขุดขนาดไหนนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับเนื่องจากเบ็ดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะได้เงินนะครับมันไม่ก็ได้ EXP หรอกตามที่ผมขุดไปหลายๆครั้งเนี่ยเบ็ดมันจะได้แต่เงินนะครับมันจะได้หลักๆก็คือเงินนะครับ EXP เนี่ยส่วนน้อยแต่เราก็ไม่ลืมดู EXP นะครับ EXP ของผมอยู่ที่ 75% นะครับเงินของผมอยู่ที่4.9 ล้านนะครับผมจะได้เงินและ EXP ประมาณไหนนะครับไม่หวังฉลามไม่หวังอะไรแล้วนะครับเนื่องจากของตกปลาเนี่ยมันก็ได้แค่ประมาณนี้แหละมันคงอะไรไม่ได้มากแล้วแต่ละคนคงจะหวังอะไรพวกนี้ไม่ได้แล้วเนื่องจากของพวกนี้ราคามันก็ตกลงแล้วนะครับแต่ถามว่าเอาไปขายได้ไหมก็เอาไปขายได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเลิศเลยขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเป็นสายตกนะครับผมก็แนะนำว่าต้องเป็นคนที่แบบว่าต้องการของแบบว่าไม่ได้มากมายแบบเอาไปผสมต่อหรือว่าเอาไปตีบวกต่อว่าเอาไปแลกต่อนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ว่าขุดส่วนใหญ่เนี่ยไอเบ็ดเนี่ยมันจะได้ก็คือหลักๆก็คือเงินนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับโอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มตกกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างครับผมกดแบบได้ไม่ขุดละไอ้หนุ่มขุดน้อยเร็ว1 2 3ปึ๊บไม่ติดอีกโอ้ยมันเสียเวลาเนี่ยหนุ่มเร็ว1 2 3ปึ๊บ ติดแล้วโอ้โหเบ็ด3หัวกว่าจะติดเลยโอเคเราขายของนะครับเราขายสักหนึ่งขายเยอะๆเลยนะครับ ใช้คำว่าเบ็ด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 ใช้คำว่าเบ็ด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 อ่ะสั่งเวยลูกแก้วบวก ไปเลย3 ล้านไปเลยนี่3 ล้านไปเลยใครจะซื้อละ3 ล้านบ้าไปเนี่ยนะครับแต่เราก็ต้องสังเวยนะครับไป เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมกลับมาดูอีกทีนะครับตอนที่ผมได้ของอะไรบ้างนะครับขอให้ผ่านไปสัก30 นาทีแล้วกันนะครับตอนนี้ไม่ได้ของอะไรนะครับผมผมก็ไม่ให้ดูแล้วครับตอนนี้ยังไม่ได้ของอะไรนะครับก็เดี๋ยวมาดูอีก30 นาทีก็ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับผมนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะขอหน่อยยังไม่ได้อีกโอเคเดี๋ยวตัดไปอีกตอน30 นาทีแล้วกันนะครับผมนะเพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปครับผมโอเคครับผม ผ่านไปนานพอสมควรผมลืมนะครับคือผมลืมเข้ามาตอนนี้ก็เหลืออีก17 นาทีแล้วนะครับผมนะซึ่งของที่ได้ก็หลักๆที่ผมเห็นเลยก็จะเป็นในส่วนของเงินซะส่วนใหญ่นะครับ EXP นี่น้อยมากเลยเดี๋ยวผมเอาหัวลงนะเดี๋ยวผมเอาหัวลงให้คุณผู้ชมดูนะ เห็นไหมครับหลักๆจะเป็นเงินซะส่วนใหญ่ครับเห็นไหมครับเงินผมก็ถามว่าเพิ่มขึ้นมาไหมก็เพิ่มมานะครับได้ส่วนยางทูน่าได้มาหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกช่างเถอะที่เหลือก็จะได้แบบพวกเนี่ยหอยแล้วก็น้ำอบแล้วก็พวกไอพีสล็อตแล้ว ตลอดเลยแล้วก็เป็นอิปาถะต่างๆมากมายนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมมากมายครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มันได้เสร็จหมดทุกอย่างนะครับว่าผมจะได้อะไรบ้าง EXP เท่าเดิมนะครับผมนะอย่างที่บอกครับว่าขุดเนี่ยถ้าตกปลาเนี่ยมันได้แต่เงินนะครับมันไม่ได้ EXP นะครับเพราะนั้นถ้าใครอยากได้เงินมาตกแต่ถ้าอยากใครได้ EXP ก็ไปขุดนะครับโอเคเดี๋ยวตัดไปอีกทีครับตอนที่มันเสร็จทุกอย่างนะครับผมไปเดี๋ยวเราค่อยสรุปอีกทีครับผมก็สรุปว่าก็ไม่ค่อยได้คุ้มเท่าไหร่แต่หลักๆเลยคือมันได้เงินนั่นแหละเพราะว่าผมรู้สึกทีเนี้ยก็สรุปง่ายๆนะครับว่าตกปลาเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับกับการที่มาตกปลาแล้วเอา3เบ็ดนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคว่ะผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับการตกปลานะเพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่าการขุดการตกปลาเนี่ยมันก็จะได้แค่เนี่ยผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะมันก็จะได้แค่นี้เองนะครับคุณผู้ชมมันก็ได้แค่แบบพวกแบบว่าพวกปลาพวกหอยพวกอะไรพวกนี้พวกลูกแก้วพวกอะไรพวกนี้คุณได้แค่นี้มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ลุ้นแบบว่าได้พวกของแบบใส่ดีอ่ะมันไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะคือมันไม่ได้ลุ้นเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะนั้นผมมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมชอบหรือว่าคุณผู้ชมอะไรกันอีกทีนะครับโอเคมารีวิวกันให้ดูประมาณนี้กันก็จะเพื่อนๆชอบกินให้ลงกดไลค์กดติดตามไปเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคิดต่อไปไม่ได้บอกมันไปฝากไลค์กดแชร์ติดตามตอนไหนนี่คนบาย